จากเรื่องราวประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็น ซึ่งเป็นประเด็นที่ฮอตอิชชูมากครับ
อืม
เรื่องราวของมส.สั่งถอดเจ้าคณะจังหวัดนะฮะ
ครับ
และก็มีประเด็นตามมาควรถูกถอดก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองถูกถอดเพราะอะไรครับ
อืม
และก็ดูเหมือนว่าทางด้านพระสงฆ์องค์เจ้าตอนนี้รอสัมรอสายนะครับ
ยังงงๆอยู่ ครับ
ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับทางด้านวงการสงฆ์ครับ จู่ๆก็มีการถอดเจ้าคณะ
อืมมีคำสั่งฟ้าฟาดนะ
จังหวัด ฟ้าผ่าลงมาเลยครับ
อืม
แล้วก็พระที่โดนสั่งถอดถอนนะครับ ก็ หลบหน้าผู้สื่อข่าวไม่ยอมให้สัมภาษณ์ครับ ขอเวลาตั้งตัวนะครับผม
อืม
และตอนนี้เพิ่งลงวันนี้วันพระครับ
ครับ
เพิ่งลงหอฉันเป็นครั้งแรกครับนะฮะ ก็พูดง่ายๆคือตอนนี้อาจจะทำใจได้แล้วล่ะ
อือฮึ
นะฮะ บรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็ขอให้ทางด้านมส.นะครับ ทบทวนคำสั่งครับ
ครับ
เจ้าคุณบัวศรีลงหอฉันนะครับ ศิษยานุศิษย์สวดมนต์ทั้งน้ำตาขอมส.ทบทวนคำสั่ง พระสายป่าจ่อสวดปฏิโมกข์บ่ายนี้ครับ ก็คือวันนี้นะสวดปฏิโมกข์ครับ
อืม
แต่ว่าจะว่าไปแล้วนี่ก็อย่างที่ผมเคยกล่าวไปนะฮะ จริงๆ พระก็มีแบ่งออกเป็นสายธรรมยุตสายมหานิกายนะครับ แล้วก็พระที่เป็นสายปฏิบัติกับสายที่เป็นปริยัตินะครับ ถ้าเผื่อ ภาษาชาวบ้านเรียกว่าวัดบ้าน
วัดป่า
วัดกับวัดป่าครับ
ครับ
สายธรรมยุตนี่ก็ถือว่าเป็นวัดป่า
วัดป่า
สาย ทางด้านมหานิกายก็เป็นวัดบ้านก็เน้นในการศึกษาเล่าเรียน
ครับ
แต่วัดป่าก็เน้นการปฏิบัตินะครับผม
อือฮึเชิงสังคม ครับ
แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นสายวัดป่าหรือวัดบ้าน ทั้งสองสายก็จริงๆแล้วผู้บวชก็คือเป้าหมายก็คือ
ปฏิบัติธรรมเผยแผ่ศาสนาครับ
ต้องสละนะฮะต้องสละเพื่อที่จะมุ่งไปสู่การ เรียกว่าลดละเลิกนะครับกิเลสทั้งหลายมุ่งไปสู่นิพพานครับ
ครับ
อันนี้โดยหลักการนะแต่ว่า
อือฮึ หลักจริงเลยครับ
โดยหลักการเป็นอย่างนั้น แต่ว่าหลักจริงที่นี่ครับ เราก็มีการถวายตำแหน่งหน้าที่การงานให้แก่ทางด้านวัด
ตำแหน่ง อา
ให้แก่พระที่นี่ครับและก็พระที่จะได้รับเป็นเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาค
ครับ อือฮึ ครับ
ก็ต้องมีผลงานสร้างพระอุโบสถสร้างโรงเรียนสร้างหอไตร
อืม
สร้างศีลสร้างอะไรต่างๆขึ้นมามีการเผยแผ่นะครับเขาจะมีการประเมินกันอย่างนี้ค่า KPI ทีนี้ พอมีการแต่งตั้งก็จะมีตำแหน่งปั๊บก็จะมี เงินประจำตำแหน่งให้เหมือนกับฆราวาสทีนี้ครับ
ครับ อืม
แล้วก็จะมีการอัปเกรดราคานิมนต์ด้วยเจ้าคณะตำบลนี้เรทนี้เจ้าคณะอำเภอเรทนี้เจ้าคณะจังหวัดเรทนี้เวลาใส่ซองก็ต้องใส่ตามเรททีนี้ครับผม
อื้อฮือ แน่ ไม่ อันนี้คือแล้วแต่จิตศรัทธาของ
ไม่เลยครับผม ผมคุยกับ
<chuckles> อันนี้คือหลักการครับ <chuckles> หลักจริงอยู่แล้ว <chuckles> ครับ
อันนี้คือ ข้อเท็จจริงครับข้อเท็จจริงครับผม ก็ผมคุยกับพระมาแล้วครับผม
<chuckles>
<laughs> พระเล่าให้ฟังเลยครับผม
แหมอุตส่าห์ อุตส่าห์หาช่องออกให้ <chuckles>
ครับ เพราะฉะนั้น พูดง่ายๆว่าถ้าเผื่อเป็นเรานะถ้าเผื่อสั่งถอดนี่ตัวเราเองก็ ทั่วโล่งแหละครับผม
อื
โล่งเพราะอะไรเพราะว่าไม่ต้องแบกรับภาระ
ม ตัดจากโลกภายนอกเลยนะเออ
มีโอกาสได้ปฏิบัติมุ่งหน้าปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริงเพราะว่าการมีตำแหน่งนี้มันเป็นคำเสียเวลานะเสียเวลา
อืม
ในการที่จะต้องเดินจงกรมปฏิบัติธรรมหรือว่าอย่างเช่นนั่งสมาธิแบบนี้ครับ
ครับ
ปฏิบัติกรรมฐานนี่เสียเวลามากครับในการบริหารคนบริหารวัดนี่ครับ
อืม
พอถอดออกจากตำแหน่งนี้ก็จะทำให้เราโล่งสบายเหมือนคนเดินนะครับ
แต่
ถ้าเผื่อแบกเป้ก็เดินเหนื่อยครับเป้หนักครับพอถอดเป้ออกดึงเป้ออกปุ๊บมันเดินได้เบาขึ้นครับ
อืม
แต่ปรากฏว่าพระไม่เป็นอย่างนั้นหลั่งน้ำตาครับผม
อื
นะเสียดายเป้เหมือนกันครับผม
ม
<laughs> เอาเลยขอให้มส.ทบทวนคำสั่ง วันพระใหญ่เจ้าคุณบัวศรีลงหอฉันด้านพุทธศาสนิกชนและก็ศิษย์สวดมนต์หลั่งน้ำตาวอนมส.ทบทวนคำสั่งปลดออกจากเจ้าคณะจังหวัดไม่เป็นธรรมขณะที่พระสงฆ์สายป่าทั่วอีสานเตรียมลงปาฏิโมกข์ในช่วงบ่ายนี้คาดกำหนดท่าทีต่อคำสั่งของมส.ครับ จากกรณีมหาเถรสมาคมครับมีคำสั่งแต่งตั้งพระสังฆาธิการและก็ถอดถอนเจ้าคณะจังหวัด3รูปหนึ่งในนั้นมีพระเทพสารเมธีครับเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ฝ่ายธรรมยุตรวมอยู่ด้วยผลดังกล่าวนี้ทำให้คณะสงฆ์จังหวัดกาฬสินธุ์ฝ่ายธรรมยุตและก็ญาติธรรมเคลื่อนไหวครับต่อมติถอดถอนทันทีเลย
อืม
เพราะมองว่าไม่เป็นธรรมและก็มีการล่ารายชื่อเพื่อถวายฎีกาต่อในหลวงรัชกาลที่10ตามที่มีการนำเสนอไปก่อนหน้านี้ครับ ล่าสุดวันนี้ครับคุณชลทิศครับ
ครับ
6 ตุลาครับที่วัดประชานิยมไม่ใช่ว่าวัดประชาสิ้นสทารามไม่ใช่นะครับผม
อืม
วัดประชานิยมอยู่ในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งวันนี้เป็นวันพระใหญ่คือ15ค่ำนี่ มีบรรดาพุทธศาสนิกชนและก็ศิษยานุศิษย์ของเจ้าคุณบัวศรีหรือว่าพระเทพสารเมธีครับเจ้าอาวาสวัดประชานิยมเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ฝ่ายธรรมยุตเดินทางมาตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและก็ถวายภัตตาหารเช้ากันอย่างเนืองแน่น หลังจากถวายภัตตาหารเช้าซึ่งเป็นปกติที่วัดแห่งนี้จะมีการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมครับพบว่าพุทธศาสนิกชนและก็ศิษยานุศิษย์ที่ร่วมสวดหลายคนไม่สามารถกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้ครับ
อืม
ด้วยเชื่อว่าคำสั่งปลดเจ้าคุณบัวศรีไม่เป็นธรรมไม่มีเหตุผลไม่มีคำชี้แจงอีกทั้งจากการติดตามข่าวกรณีของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์นะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรกรรมการมส.และเป็นเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชออกมาระบุว่าไม่ทราบว่ามีการสอดไส้ปลดพระสังฆาธิการทั้ง3รูปครับ
อืม
ยิ่งทำให้ประชาชนเชื่อว่าเรื่องนี้มีความต้องเป็นความต้องการของคนกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งครับที่จ้องทำลายศาสนาพุทธอย่างแน่นอน นี่
อืม
ทางด้านศิษยานุศิษย์เชื่ออย่างนั้นครับ
ครับ
นะฮะ นี่ก็เป็นภาพของเมื่อเช้านี้นะครับ ทีนี้ทางด้านนักข่าวเองก็ไปสอบถามนายสุนทรบูชาทิพย์อายุ 74 ปีก็เป็นอุปนายกพุทธสมาคมจังหวัดกาฬสินธุ์ คุณสุนทรเองก็บอกว่าต้องการให้มส.นี่ทบทวนคำสั่งปลดนะคุณนพร เพราะว่าเป็นที่รู้กันทั่วไปว่าเจ้าคุณบัวศรีนี่เป็นพระที่ดีคุณนพรคุณนพรอยู่อุบลอาจจะไม่รู้แต่ผมนี่รู้
อืม
เห็นว่าท่านได้สร้างคุณประโยชน์ให้แก่พุทธศาสนาและก็ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์อย่างมากมายตลอดจนสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์อีกทั้งเป็นคนก่อตั้งมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งก็เป็นวิทยาลัยศาสนศาสตร์เฉลิมพระเกียรติกาฬสินธุ์ทำนุบำรุงศาสนามีจิตที่เมตตาปกครองสงฆ์และก็ร่วมกิจกรรมนำพาประชาชนบูชาศาสนาพุทธมาตลอดอายุของท่านการกระทำอย่างนี้มองว่าเหมือนเอาช้างมาเหยียบปากนกคุณนพรก็เห็นไหมล่ะช้างเหยียบปากนกหน่อยหรือเห็นแต่นกเหยียบปากช้างนะครับ
อืม
แล้วก็ต้องการให้ประชาชนทุกคนร่วมกันชำระติดตามปัญหาในคณะสงฆ์ด้วยนี่ทางท่านคุณสุนทรบูชาทิพย์ว่านะครับ
ครับ
ด้านนายกวีวัฒน์อันไกรฤทธิ์ครับบอกว่าสำหรับศิษยานุศิษย์คงไม่ต้องพูดว่ารู้สึกเสียใจอย่างไรแต่ว่าต้องการให้มส.นี้ทบทวน รีติ้งเหมือนกันครับแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้อง และควรที่จะคืนตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์มาแล้วทำการสอบสวนอย่างจริงจังว่าข้อเท็จจริงเป็นประการใดครับ
อืม
ประชาชนจะได้รู้ความจริงไม่ใช่จะใช้มติที่ไม่มีการตั้งอธิกรณ์มาตรวจสอบและลงโทษกันเพราะถือว่าเป็นการทำลายศักดิ์ศรีแทททูคัลเลอร์เหมือนกันครับคนกาฬสินธุ์ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามมีการรายงานว่าบ่ายวันนี้ครับจะมีการชุมนุมของพระสายป่าหรือว่าธรรมยุทธ์ในภาคอีสานกว่า500รูปที่วัดพุทธนิมิตรหรือว่าวัดภูขาวกับตำบลสหัสขันธ์อำเภอสหัสขันธ์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
อืม
โดยจะเป็นการลงสวดปาฏิโมกข์หรือว่าสวดทบทวนศีล227 ข้อนะฮะ
ครับ
ทีนี้เราไปดูว่าทางด้าน กรรมการมส.
มส ว่าอย่างไร
นี้บอกว่าอย่างไรทีนี้ครับนะครับผม
ครับ ทางเดลินิวส์เขาก็รายงานเรื่องนี้นะครับบอกว่ากรรมการมสนะครับยันไม่รู้เรื่องไม่เคยชงปลด3เจ้าคณะจังหวัดนะครับเชื่อมีเบื้องหลังอ้าวนะครับ
แน่ เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ
เป็นงั้นไปนะครับในเมื่อวานนี้นะครับ5ตุลาคมผู้สื่อข่าวก็ได้รับการเปิดเผยนะครับจากกรรมการมหาเถรสมาคมนะครับถึงกรณีที่ประชุมมสเมื่อวันที่30กันยายนนะครับที่มีมติถอดถอน3เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีฉะเชิงเทราและก็กาฬสินธุ์นะครับทำให้คณะสงฆ์จังหวัดกาฬสินธุ์ปทุมธานีออกมาเคลื่อนไหวนะครับไม่ยอมรับมติดังกล่าวนะครับว่าในวันที่มีมติออกมาเช่นนี้นะครับพระเถระที่ในที่ประชุมนะครับต่างก็ไม่ทราบเรื่องต่างก็ไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับแม้จะเป็นการประชุมผ่านระบบออนไลน์แต่พอมีวาระออกมานะครับได้แต่เพียงรับทราบ ไปตามระเบียบเท่านั้นนะครับเชื่อว่าเรื่องนี้ต้องมีเบื้องหลังนะครับแต่ทางคณะสงฆ์กลับไม่มีอำนาจตัดสินใจต้องยอมรับมติดังกล่าวนะครับตามที่เป็นไปนะครับและก็พระเถระในมส.นะครับต่างก็ระบุนะครับว่าจะต้องเกิดปัญหาแน่นอนนะครับและก็เกิดปัญหาจริงๆนะครับอย่างที่คณะสงฆ์กาฬสินธุ์และก็คณะสงฆ์ปทุมธานีนะครับออกมาเคลื่อนไหวจนกลายเป็นเหตุบานปลายนะครับสร้างความมัวหมองให้กับคณะสงฆ์รวมไปถึงกรณีตั้งเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อนตำแหน่งกันนะครับคงสร้างความสับสนให้กับคณะสงฆ์และก็ชาวพุทธเป็นอย่างยิ่งนะครับ ด้วยเจ้าคณะจังหวัดรูปเดิมนะครับก็ยังอยู่ในตำแหน่งนะครับส่วนเจ้าคณะ จังหวัดรูปใหม่นะครับก็ได้รับตำแหน่งนะครับก็มีการ ถูกวางตัวก็วางตัวไม่ถูกนะครับส่วนการเคลื่อนไหวของคณะสงฆ์แต่ละจังหวัดนะครับถ้าจะทำหนังสือฎีกาทูลเกล้าถวายก็เป็นสิทธิที่สามารถทำได้นะครับนอกจากนี้นะครับก็มีรายงานนะครับว่าเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ พระธรรมรัตนาภรณ์นะครับเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตจังหวัดปทุมธานีนะครับได้เข้าพบ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์นะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรนะครับกรรมการมส.นะครับและก็เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชนะครับเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงในคำสั่งปลดออกจากเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีนะครับโดยทาง สมเด็จพระมหาวีระวงศ์นะครับยืนยันว่าคำสั่งปลด3คณะจังหวัดนะครับ3เจ้าคณะจังหวัดนะครับมส.ไม่ได้เป็นผู้เสนอนะครับและตนเองก็ไม่ทราบเรื่องมาก่อนเช่นกันนะครับทั้งนี้นะครับพระธรรมรัตนภรณ์นะครับเป็นพระเถระที่สมเด็จ พระมหาวีระวงศ์นะครับไว้ใจจนแต่งตั้งให้เป็นประธานคณะอนุกรรมการโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนะครับจนสร้างผลงานโดดเด่นเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศให้กับฝ่ายสาธารณูประการนะครับสาธารณูปการของมส.นะครับซึ่งมีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เป็นประธานฝ่ายสาธารณูปการด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้คือล่าสุดของมส.นะครับ
เราก็ไม่รู้ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นอย่างไรนะครับ
จะเป็นอย่างไรนะครับ
แต่ถ้าเผื่อถามว่าเอ๊ะถ้าเผื่อหน้าฝนนี่อยากจะเปลี่ยนล้อรถหน้าล้อรถหลังนี่ทำได้ไหมคุณนพรอันนี้เราตอบได้ครับผมเพราะเป็นเรื่องที่เราสันทัดรู้จริงครับแนะนำไปที่นี่ครับไปที่ถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์เพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ
ไปครับ
on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV นะครับรวมทั้งทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยเปลี่ยนโช้คอัพหรือว่าเติมสารเติมลมไนโตรเจนนะครับไปได้เลยครับ ทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าสบายใจกว่าคุณกัญญาเองก็ย้ำมาจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับ
ครับ
ไปที่ถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาวันนี้รายการนพพรคุยข่าวภาคบ่ายก็หมดเวลาแล้วครับเราสองคนก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับผมนพพร พันธุ์เพ็งครับ
ชลธิศ จันทร์สิงห์นะครับลาคุณฟังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Clean Radio เตรียมความพร้อมสู่อาเซียน